ครับจะเห็นว่าบรรยากาศวันนี้มีความคึกคักมากนะครับพี่น้องนักวิ่งจากทั่วประเทศรวมทั้งชาวมุกดาหารเนี่ยตื่นตัวมากนะครับกับงาน The Iconic Run Fest 2024 นะครับซึ่งวันนี้มาจัดที่มุกดาหารนะครับระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 นะครับตุลาคมตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ยมีความพร้อมในมิติต่างๆนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยตื่นตัวมากแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการ มาจัดอีเวนต์เทศกาลวิ่งในครั้งนี้ก็ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือทำให้นักวิ่งต่างๆเนี่ยได้มาสัมผัสกับบรรยากาศของจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายซึ่งทำให้บรรยากาศเนี่ยเขาเรียกอะไรคึกคักนะครับวันนี้ก็ผมในนามของประชาชนชาวมุกดาหารก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทางสสสนะครับแล้วก็ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมกันทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนักกีฬานักวิ่งจากทั่วประเทศเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารครับ
อย่างจังหวัดเอง จะรับไม้ต่อจากสสสที่มาให้จังหวัดมุกดาหารเป็นต้นแบบอะค่ะในการจัดงาน
คือโดยวิถีของชาวมุกดาหารเนี่ยเราปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วในเรื่องของการรักษาสุขภาพเรื่องของการออกกำลังกายและก็การนำอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมาส่งเสริมด้านเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจในหลายๆเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเรื่องของประเพณีเรื่องของอาหารการกินนะครับรวมทั้งการแสดงต่างๆด้วยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราเอาทุกอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันแล้วก็จัดเป็นอีเวนต์นะครับอาจจะออกไปในรูปของการกีฬานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการวิ่งการแข่งขันด้านต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เราจะทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราอยู่กับติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวเราก็มีความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยในการร่วมกันจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะคาดหวังอะไรจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้บ้าง
ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวมุกดาหารและประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเกิดการตื่นตัวนะครับลุกขึ้นมาในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพออกกำลังกายนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อออกกำลังกายแล้วเนี่ย จะทำให้เราได้มีการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยได้มีโอกาสท่องเที่ยวได้ไปชมได้ไปเห็นได้ไปมีการแลกเปลี่ยนกับ วัฒนธรรมที่มีความหลากหลายและก็แตกต่างกันของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะ นำเสนอให้กับนักวิ่งที่มาจาก ต่างแดนนะครับที่มาเยี่ยมมุกดาหารของเราครับ
เรียนถามคุณหมอ